สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 เมษายนนะคะ คุณได้ไพ่สามดาบ เขาได้ไพ่ Hermit นะคะ วันนี้นะมีปัญหาเข้ามานะคะทำให้ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานก็เป็นปัญหาผิดพลาดอะไรแบบนี้อุปสรรค ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือการทะเลาะกันนะคะ คุณรู้สึกไม่สบายใจ แฟนคุณได้ Hermit ช่วงนี้เขาก็ใช้เวลาส่วนตัวนะคะ กับเรื่องของตัวเองเยอะหน่อย อาจจะเป็นปัญหาเรื่องงานนะคะ หรือไม่ก็คุณสองคนเนี่ยมีปัญหากันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามมีพลังงาน engagement แล้วก็ opportunity สำหรับคู่ไหนที่อยู่กันมานานแล้วนะคะ โอกาสที่ได้คืนดีกันยังมีอยู่นะคะ ในอนาคตเนี่ยก็จะได้ปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนโสดสนิทในวันนี้นะคะ เมย์ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่สามดาบ แปลว่าวันนี้มีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่นะคะ